A jolt and then you'll die.
ยูฮูสวัสดีครับพี่เจ้าที่เกิดนี่เราเป็นเกมของ Home Sweet Home Survive นั่นเองนะ เมื่อกี้ทำตามท่าบิวนะ คือมันก็ ก็มันก็มืดแล้วนะเขานอน เริ่มนอนกันแล้วล่ะ ก็ขอไม่เสียงดังแล้วกันนะฮะ ก็นี่เป็นครั้งแรกแต่ที่เปิดหลังจากที่เปิด Open Beta ที่ผมกลับมาเล่นนะฮะ เมื่อซื้อเกมอะเออฮะ อ่า นานิโคเละ รอกันเล่นกันป่ะเนี่ยนุสตาโร่ ว่ามันนะกูเกมแรก รังแกคนแรกรังแกคนเวอร์หนึ่งด้วยอ่ะกูมันแล้วด่านใหม่ด้วยไม่เคยเล่น เจอกัน เสียงคัตเตอร์ช่างคุ้นเคยคลาสสิก หนองน้ำอยากให้มันปรับเหมือนเดิมมากกว่าให้ปรับมุมกล้องอ่ะ เสียงเปิดประตูอะ ผมมือลั่นนะ โอ้ยมันแหลกๆนี่นี่ผมปรับกราฟิกต่ำมาเนี่ย frame rate มันอยู่ที่ไม่ถึงหกสิบเลย พัง โมโหและโกธา พังอีกพังให้หมดไม่ต้องเล่น พัง บอกแล้วว่าจะพัง เจ้มาพัง พังอีก พัง อยู่ไหนนะ พังนี้ก่อนพังนี้ก่อน เออ เอ้ยบ้านะสวดสวดไปแล้วเหรอเหลือเหลือเอาตะปูสั่งข้าววานอนไปวางงั้นเหรอ ล้อกันเล่นหรือเปล่า โอ้ยมันมันมันแหลกวะ มันมันแหลกอะเมื่อกี้มันแหลกอะ จับให้ได้เหรอเจน เดี๋ยวเบลจัดการให้ โอ้ไม่ทันอะมุดโอไปละ ตำนานตำนานของไทยแล้วเนาะมุดโอ ดักหน้าปากซอยดักหน้าปากซอย วิ่งไปสิ เมื่อกี้คลิกซ้ายไม่ออกอ่ะผมคลิกซ้ายแล้ว โอ้ยโอ้ยตีไม่โดน เฮ้ยมันมันมันโอ้โอ้ไม่ได้เล่นนาน อันติเมต ผ่านแม่งเลยกูฝ่าดงโอ้ยสองอันแล้วเหรอ อย่าแล้วทุกคน อย่าบ้าครับมันจะแกล้งผมอะ เฮ้ยไม่มาทางนี้วะ นึกว่าจะวิ่งมาลงโอ่งไป เฮ้ยอย่างนี้เสียเวลาเนี่ย เอ้ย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 ชอโตะชอโตะมาเตะ ไม่ให้สวดแถวนี้เขาห้ามสวดกันใครก็ทำบุญกันและฝาละ อย่าแล้วครับ อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน จากหน้าปากซอยนะ โอ๊ยผมไม่น่ากดเลยไม่น่ากดออกมาแต่ตรงนี้มีคนสวดนะ มาดิมา double สวดเหรอฮะ double สวดเหรอมานี่ดิ มานี่ดิตีให้หมดอะตีไปทั่ว แล้วมีคนสวดต่ออ่า นี่ไงเอาไปแดกเจนอร่อยไหมคัตเตอร์เนี่ยฮะ กดเกาะไม่ทัน สวดต่อไหมอะ พังก่อนไม่ต้องเล่นแถวเนี้ย อ่ะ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 เดินไม่มองเดินไม่มอง โหดูมันทำทำอะไรวะเนี่ย เดินไม่มองมีสิทธิ์ถึงตายนะ ฮะเดินไม่มองมีสิทธิ์ถึงตายนะ เข้าใจเปล่ามันไม่มองหลัง เดินติดขอโทษ โอ้ยตีไม่โดน โอ้ยตีไม่โดนอีก ประหารไปหนึ่งศพ ultimate skill ไป จากมุดโอ่งก็มุดไป มานี่ดิ เดี๋ยวคนสวยก็ได้ อ่าผมเบาถูก แล้วถูกไม่กดอย่างนี้เว้ยผมเดาถูก ไปไหนแล้ววะ จะเอ๋ เอ๋อพังสิครับ อ้าวปิดทางนู้นออกทางนี้ก็ได้ทางลัดได้อยู่เนอะ เกิร์ส หายไปไม่รู้ ตีคิดจะมาตีผมคิดจะมาตีผม กดเกาะไม่ทันด้วยนะ ต้องกดเกาะดักว่ะ เจนไปไหนเจนมันชุบมาแล้วเว้ยชุบพลังมาแล้วเว้ย โอ้ยตีใกล้จังวะ โอ้ย ตียากตีเย็นเหลือเกิน เออเขาสวดอยู่เขาสวดอยู่เขาสวดอยู่ สวดเพลินเหรอฮะสวดเพลินเหรอสวดเพลินเหรอมานี่ดิ อ่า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  อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ชินเดกุดาไซ วาร์ป สวดเพลินเหรออุ้ยตีไม่โดน โอ้ยตีไม่โดนอีกแล้วเป็นอะไรกับตีเนี่ยเกมนี้ตียากจังวะสามพอเป็นมุมมอง third person ตียากอ่ะ โอ้ย สวดเพลินเหรอมึงอ่ะสวดเพลินเหรอไอสัตว์สวดเพลินเหรอ จะเอ๋จะมาช่วยเพื่อนจะมาช่วยเพื่อน no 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 ทางสายสิญจน์ไป น่าจะไปชุบ เช็คก่อน เออเช็คกับไมโครโฟนก่อน อ่ะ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 รักเพื่อนผิดวิธีอย่ารักเพื่อนผิดวิธีขอร้อง เสียเวลากูอีก การที่คุณรักเพื่อนผิดวิธีเนี่ยมันทำให้คุณตายนะเพื่อน ไปไหนแล้ววะ มานี่ดิ อ่ะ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 ที่นี่เขตห้ามสวด ผมมันมีของด้วยวะ นั่นนั่นนั่นเล่นของใส่หน้าผมด้วย อ่ะเอาดีมา <coughs> ปิดประตูขังตัวเองเฉย พังประตูด้วยความโมโหและโกธา ยังไง โซนนี้พังไปหมดแล้วนะ ยังจะมาสวดอีก ยัง ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดอีก ยัง โอ๊ย ผิดด้าน โอ๊ย ผมมันแดกมันกินไอ้นี่เซมิน่า ผมไม่ยุ่ง เสียเวลาผม สวดเหรอ สวดเหรอ อ้าว อ้าว มีคนโดดลงมา ไม่สน ไม่สน ตียากจังวะเกมเนี้ย มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ยตีไม่โดนเฉย โอ้มันไปสองที่แล้วน่ะแย่ละถ้าที่ที่ผมแพ้แล้วน่ะ มันตีไม่โดนเลย เกมเป็นไรวะ โอ้เล่นโคตรยาก นั่นผมว่าแล้วลุมสวด ไม่ได้ไม่ได้ เขตห้ามสวด อะไรของมึง อะไรของมึง พูดถามว่าอะไรของมึง อะไรของมึง ตีก็ยังตีไม่โดนเลย ฟังสายสิญจน์อีก อ่ายัง เราดื้ออะเราอะพวกเราชอบดื้อกันอะ ไปรับคนอื่นได้ไหมเห็นว่าคนนั้นอ่ะ บอกก็ไปคนอื่น มาละ มาละ สปีดรันมาละ มานี่ดิ สวดนักเหรอดักหน้าปากซอยไปดิวะ ดักหน้าปากซอยไปดิวะดักหน้าปากซอยไปดิวะเตรียมอะไร ฟังของให้หมดฟังของให้หมดไม่ต้องเล่น สวัสดีสวัสดีอยากจะสวดต่อยัง เอาเสร็จใช่ไหม อะไรของมึง โดดลงไปดิ ไม่โดนหรอก อะไรสวดสองอีสปอร์ตแมน ยังจะสวดต่อประหารคาที่สวดแม่งเลย อย่ามาหน้าด้านเหล่านี้ไม่ชอบ พัง ยังยังจะหน้าด้านต่อยังอย่าทำตัวเป็นลุงดิ วิ่งเลยเบล วิ่ง ไม่สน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  อ่า ถ้าเขาจะเล่นอย่างนี้ผมทั้งวันได้นะ เพราะเขาไม่ขึ้นที่โอ๊ย ไปสวดใหม่วะขึ้นที่สวดใหม่วะ ต้องฆ่าคนเนี้ย ลงไปดิ อ้าว แม่งเอ้ยผักวีกเวละ ชุบเพื่อนอีกไม่ให้ เอาเอ้ยคนรักเพื่อนไม่โดนอีกมันตียากกับเกมเนี้ยไม่ได้เล่นนานก็ตียากขึ้นเยอะเลย ต่อมาจะทั้งวันกับผม มันมีบัตรลัดไหมเกมเนี้ยอยากได้บัตรลัดเลย โอ้ยมันไม่ทานอีก หงุดหงิด เล่นยากจังวะหาเซอร์ก็หานานๆผมก็ไม่อยากอยากจะไปเล่นไวๆหน่อย โอ้แล้วแม่งชุบคิวมาแล้วด้วย อะไรของมึงออกดีไม่ออกอ่าสัตว์ออกดีไม่ออกคนตีนกูอีกได้ได้ได้มานี่ดิเจน มานี่ดิ มุดไปดิเฮียอยากมุดมุดไปดิสัตว์ ทำไม หนุกมากมั้ง อย่าทำอะไรทำทำไปดิ ทำมา หาเยอะอีก อยู่ดีไม่ชอบนะ แล้วไม่ออกเลยนะน่ะกูจุกเด็กอีกไอ้สัตว์ไอ้พวกขยะเนี่ยหาของตีกูอีก อ่ะตีมาดิตีมาดิอาจัดการดิอ่ะ จะทำอะไรก็ทำ ไม่โดนโว้ย นี่ไม่โดน ผมมาจุก ผมมาสายจุกอยู่เนาะ เป็นผีก็จุกได้อะเกมเนี้ย ไม่ใช่แค่เซอร์ที่จุกได้อย่างเดียว กันไว้ก่อน stamina หมดเหรอ กูจุกอะ จุกรู้จักปะจุกคิงอะจุกคิงอะเป็นผีกูก็จุกได้อุ้ยชิบหายแล้วมองไม่เห็นแถบ มันรอตามผม ไม่กลับไม่ออกโอ้ยแตกจนได้อืมเล่นยากอ่ะ ด่านนี้ผมไม่ชินด้วยแหละ แง่เขาโดนแกง <laughs> มาฝึกเล่นก่อนละกันนะ โดนแกงแล้วจ้า พ่อใหญ่ด้วย เหนื่อยใจก็ถ้าเกิดจะไว้ได้ก่อนละกันนะผมนะ เป็น closed beta ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกจริงๆนะแต่น่าจะมีของสำหรับคนที่เล่นเล่น closed beta หน่อยนะเอาจริง มันไม่มีอะไรให้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจากคลิปนี้ไปนะบ๊ายบาย